ตำแย แซ่บๆ อาจจะ ต้มตำแยนะคะแรกๆว่าจะทอดใส่ไข่แต่เมื่อเช้านี้กินไข่ไปแล้ว ก็เลยจะลวกกินกับ ตำขนมจีน พวกพิษของมันนะคะ ตำแยนี่ถ้ามันถึงความร้อนมันก็จะเซาต่อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะคะ อันนี้ก็กินได้นะทุกคนนะ ให้เบิ่งเด้อตัวเด้อ จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ชื่อของมันก็นี่นะคะ sting stinging nettle เนาะ สามารถกินได้ edible ก็คือใบนะคะ stem มันค่ะ ดอกค่ะ แล้วก็ seed เมล็ดของมันนะคะ ก็คือดีนะคะ นี่ค่ะ จบแล้ว ความคันจบแล้ว บางคนก็ไปปั่นให้สมุดตรงสมูทตี้คุณนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นผัก ตำแยจ้าตำแยตำแย นี่นะคะ คั้นมา ออกมาอย่างนี้ อันนี้เป็นยอดแบล็คเบอรี่จ้ะ มามาแซ่บน้ำอายรสจ้ะ ตำขนมจีนมีหอยหมวกเจ๊กราดลงไป แจ่วซีฟู้ดอยู่ข้างใต้ หน่อไม้ อืม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ตำขนมจีน แซ่บๆ อืม ตำแย แซ่บๆ อืม เวลาที่เรากินของอร่อย เราจะใช้คำว่าฮือเปลืองมาก อืม ยอดแบล็คเบอร์รี่ ฟาดฟาดจ้ะ แซ่บบ่บ่ว่าความจริง กินได้อยู่แต่ก็ไม่ได้อร่อยเวอร์ อันนี้หมูดิบ หมูแฮม อันนี้แซ่บ นัว ความอยากลดหุ่นยามัน กินก่อน อืมแซ่บเลย อือหือ หอยหมวกเจ๊กคือ the best แซ่บแฮง กรุบกรับกรุบกรอบดี บ่อยากเอาขึ้นมาหมดย้อนย้านมันหมด อายเสียไว้ก้อย Why?
เผ็ดหอมเลยจ้ะ บ่ได้เผ็ดมากเผ็ด ตำแยนะ อร่อยมาก หมดความคัน หวานฝรั่ง หวาน อยากกินสลัดชุดนี้ให้มันหมดหลายมื้อละ สิหมดบ่ล่ะ ตำพอเจาะจ้ะนี่ก็ได้ตำพอดีแซ่บตำหลายหลายกะ กินแล้วนะตำหลายก็กินหลาย อืม ตำซ้ำนี่พอดี ได้คาดาได้คาร์โบไฮเดรตจากปลา ได้ ผักวิตามิน ตีนว่าพิษ อืม อืม ปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆ อืมลืมกินอันนี้ มีคนบอกไอ้ว่า น้องอาย หน้าไอ้ใหญ่ตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้ย่ำข้างเดียวพี่น้องกรามมันก็ขึ้นข้างเดียวนะ กล้ามเนื้อนะว่าพี่ กล้ามก็คือกรามเอาออกไปแล้วไอ้หมดจะเป็นกล้ามเนื้อ อืม กรามมันคือเขาออกแล้ว มันก็จะเหลือเป็นกล้ามเนื้อนั่นก็คือตัวที่เขาย่ำมาแหละเขาย่ำหลายกล้ามกล้าม มันก็เสียให้เราแบบมีกล้ามเนื้อตรงขากรรไกรอะนะทุกคน คุณหมอก็บอกอายว่าให้สลับเคี้ยว อย่าย่ำ ข้างเดียว มันเท่าบันย่ำข้างที่ถนัดเนาะ ย่ำข้างบ่ถนัดกับมันบ่แซ่บอะเนาะพี่น้องเป็นวะ อืม พ่อใหญ่บอกว่า แม่เรานะสิมักเฮ็ดซุป อันนี้นะตำแย ใส่ครีมใส่หยังมันแซ่บ ปกติ อาจสิกินดิบ กินสุกย้อนว่า มันหมดอายุมันเนี่ยก็เลยกินมันเนี่ย เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ บ่มัก อันนี้แก่แล้วบ่เป็นหยัง อันนี้กินแล้วมันหมดเสียดาย หอยหมวกเจ็ด แต่ถามว่าเฮ็ด ความสะอาดยากบ่ พอๆกับหอยเชอรี่แหละพี่น้องเฮ็ดคือกัน หอยเชอรี่บางอันฝาบ่บ่หลุดก็ได้ถอดถอดฝา ตอนแรกมาเนาะก่อนหกโมงอาจจะกินแค่เป็น บางเถื่อก็เม็ดเป็นเม็ดถั่วนะคะ เม็ดถั่วแล้วก็ เอ่อ อินทผลัม มันให้ทั้งไฟเบอร์เนาะพี่น้อง สองสาม เม็ด สำคัญไม่ได้กินให้อิ่มจ้ะ จริงจังเด้อรอบนี้ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย